ครับ <coughs> ไปหาของดีในถ้ำ ไปมาเหมือนเราไปหาเสาะยำพอของดีมีมี ให้ทำ ทำเย็น ทำลม หอยค้นมาตัวนี้ เรียมหมับ ใบไม้เริ่มหล่นแล้ว เป็น ไอ้คนมากู เรียมหมับ <coughs> มีคนมา กินนู่นมาเอาอย่างมาจะกินนี่นี่ คนป่า ผีตองเหลียงผี เลยมันอยู่ไหนนี่หูนี่ ผีตองเหลียงผีของก๋อย อยู่ในหูนี่ เดี๋ยววันจะนี่มันเข้ามาในหูไหนนู่น ที่หัน เมื่อคืนมันออกมา ที่นอนมันหันหันดน มันนอนเก่า ไหน บ่ม เขาบ่มไหน วันจะนี่จีมันจะหัน เมื่อคืนมันมันออกมา หอยมันเข้าหัน โหมันอยากกินกันนี่นี่ ใบตองก็แห้งก็เหี่ยวแล้วนี่ อืม อืม ตองเหลียง ดังไฟใหม่อยู่นี่ ผีตองเหลียงยัง บ้านบุญนำเนาะ อืม มันนอนนี่ นี่ตั้งโต๊ะมีโต๊ะอยู่นี่ หอยมันเข้านี่ เนี่ย มืดก็นั่น เข้าไปฝอมันบ่ได้มันอยู่ไหนมัน อยู่ที่ลับ บ่ม จะหื้อหัน มันหลบบ่มเนี่ย ต้องพกเหมือนกันเนาะ ได้อยู่กัน มานั่งพก มาแลงใกล้ค่ำ มันจะออกมา ผีตองเหลียงเนี่ย เขาว่ามีสามสี่คนนะ ญิงสองชายสอง ว่าได้ฮู้ อยู่ไหนเนี่ย ตองเหลียง ว่าผีตองเหลียงมันหลกเจ็มเร็ว มาอยู่ฮูถ้ำเว้ย ฝนตกก็บ่ฮั่วเนี่ยเนาะ นี่โมงมันมานอนเล่นนี่ หันไตเขียวๆ นี่นั่น มันนอนบ่มนี่ เออครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่อี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย